สวัสดีค่ะ วันนี้ Doodo farm จะชวนเด็กๆมาทำของเล่นจากแรงเสียดสี นั่นก็คือไก่กระต๊ากค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากเลยค่ะ แค่เรามีแก้วกระดาษหนึ่งใบ กับอุปกรณ์เจาะรู แต่ว่าพี่เจนจะใช้เป็นกรรไกรนะคะ หากเด็กๆจะใช้กรรไกรควรมีผู้ปกครองคอยช่วยนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายค่ะ เราจะค่อยๆทำการเจาะรูตรงกลางของแก้วไปเลยนะคะ เจาะรูไม่ต้องใหญ่มากนะคะเด็กๆ เจาะพอเพื่อให้เชือกเข้าได้เฉยๆค่ะ พี่ของพี่เจนเจาะเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นอุปกรณ์ต่อไปก็จะมีเชือกค่ะ ใช้เป็นเชือกอะไรก็ได้นะคะเด็กๆ พี่เจนจะใช้ความยาวเชือกอยู่ประมาณ สามสิบจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ตัดเชือกให้ยาวหน่อยก็ได้นะคะ เด็กๆ เพื่อที่จะให้มีจังหวะในการดึงค่ะ พอเราได้เชือกแล้วนะคะ เราก็จะสอดเชือกเข้าไปจากก้นแก้วค่ะ ให้ทะลุเข้าไปข้างในเลยค่ะ แล้วก็ดึงออกมาเลยค่ะ ไม่ต้องดึงออกไปจนสุดนะคะ เราจะเหลือปลายไว้นิดนึง แล้วเราก็จะมัดเป็นปมเพื่อไม่ให้เชือกทะลุออกไปได้ค่ะ มัดปมใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะคะ เพื่อป้องกันเวลาเรากระตุกเชือกจะได้ไม่หลุดค่ะ ของพี่เจมัดเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลองดึงดูสักหน่อยว่าจะหลุดหรือเปล่า เด็กๆลองดึงดูกันด้วยนะคะ ถ้าเช็คแล้วโอเคไม่หลุดประมาณนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เด็กๆลองดึงได้เลยค่ะว่าเกิดเสียงหรือเปล่า เคล็ดลับของเราก็คือถ้าอยากให้เสียงใสขึ้น เราจะใช้เชือกนะคะ ชุบกับน้ำเปล่า เพื่อให้เชือกมีความชุ่มชื้นหน่อยจะได้เกิดแรงเสียดสีได้ง่ายค่ะ อันนี้ของพี่เจนลองจุ่มน้ำดูแล้วนะคะ เสียงดังขึ้นมากเลยค่ะ อย่าลืมตกแต่งให้สวยงามตามใจชอบด้วยนะคะ เสียงที่เกิดขึ้นจากไก่กระต๊าก เป็นเสียงที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของเชือกที่ไปกระทบกับแก้วจึงทำให้เกิดเสียงคล้ายไก่ค่ะ หลักการนี้เรียกว่าหลักการของแรงเสียดสีนะคะ เด็กๆลองทำดูกันนะคะ ทั้งง่ายและได้ความรู้เลยค่ะ